สวัสดีครับ ผมสุทธานะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวัน พุธกลางสัปดาห์ 14 มกราคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลมีความเข้มข้นน่าติดตามเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับและบทวิเคราะห์วันนี้นะครับไปกันที่ 2 คู่นะครับของ 2 ฟุตบอลลีกยุโรปบุนเดสลีกาเยอรมันและพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันเป็นเกมระหว่างแอร์เบ ไลป์ซิกเปิดบ้านพบไฟบวก ไลป์ซิกได้เปรียบเรื่องความสดที่พักมาเต็มที่นะครับหลังจากที่เกมสุดสัปดาห์ถูกเลื่อนออกไปและวันนี้นักเตะที่ไม่ฟิตอย่างอันโตนิโอนูซ่ากับยานดิโอมองเด้ก็จะกลับมาคืนสนามเป็นตัวจริงตรงนี้ครับทำให้เกมรุกเรียกว่ากลับมาพร้อมแบบจัดเต็มมากขึ้นวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลเจอกับทางไฟบวกนะครับซึ่งอาจจะมีเกมรุกที่ดุดันการเข้าทำหวังผลได้แต่ปัญหาก็คือนอกรังแย่เกมรับก็ดูไม่นิ่งนะครับยิ่งพวกเขาจะช่วยใช้งานฟิลิปเลียนหาดที่บาดเจ็บตัวนี้ครับทำให้ตำแหน่งคู่เซนเตอร์ยิ่งน่าเป็นห่วงมากขึ้นผมมองนะครับว่ารูปเกมคู่นี้น่าจะออกมาเปิดแลกหมัดกันตลอดนะครับซึ่งตรงนี้ไลป์ซิกครบเครื่องเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถเรียกคืนความมั่นใจด้วยการกลับมาเอาชนะเก็บ3แต้มได้เชียร์แอร์เบ ไลป์ซิกนะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์นะครับเป็นเกมระหว่างฮาร์ทเปิดบ้านพบเซนต์เมียเรน ฮาร์ทยังรั้งจ่าฝูงด้วยผลลัพธ์ที่สุดยอดเลยครับแต่ถ้าเกิดเราดูจาก ฟอร์มการเล่นรายละเอียดในสนามพวกเขาเริ่มเล่นแบบกดดันเกร่งมากขึ้นเกมรุกช่วงหลังไม่ค่อยดุดันชนะแบบไม่ขาดนะครับเรียกว่าเล่นแบบ play safe วันนี้เจอกับทางเซนต์เมียเรนนะครับซึ่งเกรดบอลศักยภาพผลงานอาจจะเป็นรองแต่เท่าที่สังเกตนะครับคือเซนต์เมียเรนยามเป็นบอลรองพวกเขามักจะทำได้ดีแท็กติกตอบโจทย์เน้นรัดกุมรอโต้นะครับซึ่งเกมแบบนี้เชื่อว่าน่าจะสู้ได้ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้เจ้าถิ่นจำเป็นต้องเอาชนะขาดคู่นี้ผมแนะเชียร์ทางเซนต์เมียเรนนะครับเชื่อว่าจะเป็นเกมที่เขาทำได้ดีแล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดกลับออกมาเชียร์เซนต์เมียเรนนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล2ลีกยุโรปที่แนะนำประจำคลิปวันนี้นะครับเชียร์แอร์เบ ไลป์ซิกและเซนต์เมียเรนขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ